สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาพบกับ 10 ข้อดีของสุนัขพันธุ์เจแปนิส ชินกัน 1. ร่าเริง สดใส ขี้เล่น เจแปนิส ชิน ขึ้นชื่อเรื่องความร่าเริง สดใส และก็ขี้เล่นครับ พวกมันชอบวิ่งเล่น ทำกิจกรรมต่างๆ และใช้เวลากับเจ้าของ นิสัยร่าเริงของพวกมันจะสร้างรอยยิ้มและก็ความสุขให้กับคนรอบข้างเสมอครับ 2. ฉลาดฝึกง่าย เจแปนิส ชิน เป็นสุนัขที่ฉลาดและก็ฝึกง่าย พวกมันเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ตอบสนองต่อคำสั่ง และก็สามารถฝึกวินัยได้ดี เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ครับ 3. รักความสะอาด เจแปนิส ชิน เป็นสุนัขที่รักความสะอาด พวกมันไม่ชอบความเลอะเทอะ และก็ดูแลตัวเองได้ดีครับ เหมาะสำหรับการเลี้ยงในบ้านหรือว่าคอนโด 4. ขนยาวสวยงาม เจแปนิส ชิน มีขนยาว2ชั้นครับ ขนชั้นนอกนั้นยาวตรงและก็หนา ส่วนขนชั้นในนั้นนุ่มฟู ขนของพวกมันนั้นสวยงาม น่าดึงดูด และต้องได้รับการแปรงขนเป็นประจำครับ 5. เข้ากับเด็กได้ดี เจแปนิส ชิน โดยทั่วไปแล้วเข้ากับเด็กได้ดี พวกมันชอบเล่นกับเด็ก อ่อนโยนแล้วก็อดทน เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กครับ 6. เข้ากับสัตว์เลี้ยงอื่นได้ เจแปนิส ชิน สามารถเข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นแมว หมา หรือว่าสมาชิกใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามา 7. เห่าไม่มาก เจแปนิส ชิน ไม่ใช่สุนัขที่เห่าเยอะครับ พวกมันจะเห่าเฉพาะเวลาจำเป็น เช่น เมื่อรู้สึกตกใจ เหงา หรือว่าต้องการเรียกร้องความสนใจครับ 8. ปรับตัวเก่ง เจแปนิส ชิน ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ดี พวกมันสามารถอาศัยอยู่ในบ้านหรือว่าคอนโดได้เป็นอย่างดีครับ 9. ดูแลรักษาง่าย เจแปนิส ชิน นั้นต้องการการออกกำลังกายแล้วก็การ grooming นิดหน่อยครับ และก็เป็นสุนัขที่ low maintenance แค่อาบน้ำแล้วก็แปรงขนให้เขาเป็นประจำก็เพียงพอแล้วครับ 10. อายุยืนยาว เจแปนิส ชิน มีอายุขัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 12-14 ปีครับ ปีอะไรบ้างครับ สิ่งสำคัญคือต้องศึกษาลักษณะนิสัย และก็ความต้องการของสุนัขสายพันธุ์เจแปนิส ชิน ให้ดีก่อนตัดสินใจเลี้ยงนะครับ เพราะมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ